สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 221 เรื่องเชาวน์ปัญญาในอัตตารับรู้ ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ขอกราบองค์เดิมในจิตญาณตนของทุกท่านด้วยความสงบสุขไร้ขอบเขต ความสงบสุขไร้ขอบเขตก็คือได้เข้าถึงข้างในความว่างแท้แยบยลมีแล้ว เรียกว่าความสงบสุขไร้ขอบเขต ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของทุกท่าน พวกเราจะแจ้งเห็นญาณก็จะมีธรรมกาย มีธรรมกายก็มีองค์เดิม องค์เดิมคือธรรมกายของญาณตน ส่วนเรื่องที่เรารู้ก็คือรูปกายแยบยลของพวกเรา พวกเราต้องรู้สิ่งที่พวกเรามีแต่เดิมมา คือกายที่แบ่งภาคมาจากอมตะหลักธรรมสากล ก็คือญาณตนของพวกเราเอง ญาณตนของพวกเราคือความว่าง รูปลักษณ์ทั้งปวงที่จำทั้งหมดอยู่ในญาณตน แล้วพวกเรามีการจำอีกอย่างหนึ่งที่จำจากภายนอกเข้ามา ความจำจากภายนอกมาจากไหน มาจากวัตถุ ราชาจิตใจและราชาความจำของฉันมาจากไหน ฉันนี้มาจากการจำเข้ามา จำชื่อ จำเสียง จำรูปลักษณ์วัตถุ ก่อเกิดอัตตาตัวฉัน เหล่านั้นถูกจำเข้ามาจากภายนอก ตัวฉันถูกจำเข้าไปในอัตตารับรู้ ก็จากภายนอกเข้ามาเช่นกัน ทั้งหมดจำวัตถุภายนอกเข้ามา นั่นเรียกว่ารูปลักษณ์วัตถุ รูปลักษณ์วัตถุมีมากมายไร้ขอบเขต มีกุศลไร้ขอบเขต มีอกุศลไร้ขอบเขต มีความโลภโกรธหลงไร้ขอบเขต ดังนั้นสภาวะของพวกเราทั้งหมดจำจากภายนอกเข้ามาแล้วยึดติด พวกเราขนาดนี้อยู่ตรงไหน พวกเราอยู่ในความว่างของจิตใจ พวกเรายังไม่กลับคืนสู่ความว่างแท้ สภาวะที่อยู่ข้างในความว่างมีระดับมากมายนับไม่ถ้วน เช่น เชาวน์ปัญญาหรือ IQ ของแมลงวัน ยุง มีน้อยมากๆ เชาวน์ปัญญาของสุนัขก็สูงขึ้นอีกหน่อย สภาวะไม่เหมือนกัน สัตว์ทุกตัวมีสภาวะไม่เหมือนกัน มีเชาวน์ปัญญาต่างกัน เช่น สุนัขบางตัวแสนรู้ สอนมันรู้เรื่อง มันสามารถช่วยทำงานไปตลาดซื้อของได้ ส่วนคนเรามีเชาวน์ปัญญาเกือบ 100% บางคนเกิน 100 บางคนแค่ 50 เชาวน์ปัญญาของคนก็ไม่เท่ากัน เชาวน์ปัญญานี้มาจากสภาวะที่สะสมแต่อดีตชาติ บำเพ็ญมา เก็บแฝงติดมา ดังนั้นสัตว์ทั้งโลกมีเชาวน์ปัญญาไม่เหมือนกัน มนุษย์ทั้งโลกแต่ละคนมีเชาวน์ปัญญาไม่เหมือนกัน บางคนชอบต่อสู้ บางคนมีความเมตตามาก บางคนมีน้ำใจที่อบอ้อมอารี มีจิตใจกว้างใหญ่ บางคนรู้จักเห็นอกเห็นใจคน รู้จักยกโทษให้อภัยคน เชาวน์ปัญญาของพวกเขาไม่เหมือนกัน แล้ววันนี้เชาวน์ปัญญาของพวกเราอยู่ตรงไหน เชาวน์ปัญญาอยู่ที่อัตตารับรู้ข้างในจิต ไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด จบจนวันนี้ จนเป็นอนันตชาติมา ล้วนใช้ความว่างของจิต ไม่ใช่ใช้ความว่างของญาณตน ญาณตนคือความว่างแท้ ต้องมีไม่มี เธอขาดซึ่งมีไม่มี ก็ไม่สามารถเห็นญาณตน พวกเราเป็นชาวปัญญาที่ยึดมี พวกเราอยู่ในจิตใจ เรียกว่ายึดมี ก็คือจำสรรพรูปสรรพสิ่งภายนอก จำเข้าไปในอัตตารับรู้ มีผลได้ผลเสีย ก่อเกิดการแบ่งแยกความดีและความชั่ว ดังนั้นต้องบำเพ็ญเชาวน์ปัญญาของพวกเรา ความจำดั้งเดิมพามา สะสมมาหลายชาติภพ เกี่ยวข้องต่อเนื่องกัน ดังนั้นจึงเรียกว่าบำเพ็ญมาเป็นอนันตชาติ เช่น เขาเห็นหนึ่งรู้ถึงสาม บางคนสดับหนึ่งรู้ถึง10 ได้ยินแค่หนึ่งแต่รู้ถึง10 เชาวน์ปัญญาของเขาสูงมาก เขาเคยมองผ่านๆแต่เขาไม่ลืม บางคนอ่านตั้งหลายรอบ เขายังลืมความจำนั้นแล้ว ดังนั้นฟ้าดินจักรวาล สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย มีชีวิตความเป็นอยู่ไม่เหมือนกัน เพราะอะไร นั่นคือปัจจัยเกิดปัจจัยดับ เป็นเหตุปัจจัยผลกรรมสนองของพวกเขา มีความรู้สึก ความเข้าใจ และประสาทสัมผัสของพวกเขาไม่เหมือนกัน ทั้งหมดอยู่ข้างในความว่าง พวกเราอนันตชาติมา ไม่มีเริ่มต้น ไม่มีจุดจบ เชาวน์ปัญญาที่อยู่ข้างในความว่าง เปลี่ยนแปลงออกมา พวกเราทุกการกระทำ ทุกขั้นตอน ทุกสภาวะ ทุกเรื่องที่ดี ทุกเรื่องที่เลว ทุกเรื่องที่พูดไม่ได้ อะไรคือเรื่องที่พูดไม่ได้ ก็คือความจำมืด ความจำเห็นแก่ตัว ในใจของฉันมีเรื่องที่แอบทำ เรื่องที่พูดออกมาไม่ได้ เช่น เรื่องเงินก็มีเรื่องที่พูดไม่ได้ มีเรื่องปิดบัง เรื่องอำนาจก็มีเรื่องที่พูดไม่ได้ มันสามารถก่อเกิดกฎแห่งกรรมตอบสนอง เรื่องที่พูดไม่ได้ ข้างนอกไม่รู้ แต่ข้างในมีการจำ ยกตัวอย่าง ตอนนี้มีคนจะมอบเงินให้ฉัน 100,000 บาท แล้วคนนั้นเอาไป 50,000 บาท เขาไม่พูด ตัวเขาเองรู้ แต่เขาพูดออกมาไม่ได้ นั่นเรียกว่าความจำมืด เพราะฉะนั้นความจำทั้งปวง เกิดอาการเปลี่ยนแปลงเชาวน์ปัญญาของปฐมภูมิไม่เหมือนกัน พวกเราจึงอยู่ในความว่างของจิต เพราะยึดสิ่งที่จำเข้ามาเป็นความมี ไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุดมา อัตตารับรู้ข้างในความว่างของเธอไม่เคยเกิดไม่เคยตาย เพียงแค่เชาวน์ปัญญาและสิ่งที่จำมีการเปลี่ยนแปลงออกมาไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ดังนั้นแต่ละคนมีการเกิดตาย ผลกรรมสนอง ชะตาชีวิต ประวัติเกิดตาย แต่ละคนเวียนเกิดเวียนตาย ไปเกิดที่ไหน ไปเกิดในครอบครัวใด เป็นพ่อแม่ เป็นพี่น้อง เป็นเครือญาติ เป็นเพื่อน เหล่านี้ล้วนมาจากความจำเข้าในอัตตารับรู้ กลายเป็นเหตุปัจจัยผลกรรมสนองของพวกเรา มันคือมีไม่มี เธอบอกว่าไม่มี กรรมสนองก็มาถึง เธอบอกว่ากรรมสนองแน่ มันก็หายไป ดังนั้นสิ่งมีชีวิตในโลกนี้จะเป็นคน เป็นสัตว์ ทุกประเภท ทุกชนิด ล้วนมีเชาวน์ปัญญาไม่เหมือนกัน บ้างก็ฉลาดกว่า บ้างก็มีอวิชชามากกว่า เพราะอะไร เพราะแต่ละคนบำเพ็ญไม่เหมือนกัน ความประพฤติและคุณธรรมที่เขาทำไม่เหมือนกัน ตอนนี้พวกเราอยู่ในโลกของความเป็นมนุษย์ โลกที่มีอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ที่เป็นคุณงามความดี และที่มีดีและชั่ว แล้วอัตตาหรือฉันนี้มาจากไหน มาจากพ่อตั้งชื่อให้ ฉันมาจากภายนอกจำเข้ามา จากคนพ่อมากมายนับไม่ถ้วนในอนันตชาติ ตั้งชื่อให้ เป็นลักษณะที่ต่อเนื่องกัน ก่อเกิดสภาวะอัตตาตัวฉันขึ้นมา ถ้าไม่ตั้งชื่อให้เธอ เธอก็ไม่รู้จักตัวฉัน ดังนั้นฉันมาจากการจำชื่อที่พ่อตั้งให้ เธอจำชื่อนั้นเป็นเธอ ชื่อนั้นเป็นวัตถุ เธอก็เป็นวัตถุ ฉันคือใคร ฉันคือวัตถุ เธอรู้หรือไม่ อยู่ตรงไหน อยู่ที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง ความว่างนี้เดิมทีมีความเพียบพร้อม แต่พวกเราจำสิ่งภายนอกเข้ามา จนมืดดำเป็นอวิชชาเสียแล้ว ยึดติดแล้ว มีดีชั่วแล้ว ไม่ได้กลับสู่ลักษณะแท้จริงชมหน้าดั้งเดิม ไม่ได้กลับสู่ภาวะดั้งเดิมของญาณตน พวกเรากลัวกลิ้งอยู่ในจิตใจ ได้กุศลอยู่ในจิตใจ มีการวอนขอ วอนขอเรื่องและรูปลักษณ์ที่เราจำเข้ามาเป็นของฉัน ที่ได้ยินก็เอาเป็นของฉัน ที่มองเห็นก็เอาเป็นของฉัน ที่คิดก็เอาเป็นของฉัน ดีชั่วก็เอาเป็นของฉัน เชาวน์ปัญญาจะเหมือนกันได้อย่างไร พวกเราตั้งแต่เช้าจนค่ำล้วนมีการจำตลอดเวลา จำอะไร จำสิ่งที่ฉันจำเป็นของฉัน ก็คือความเห็นของฉัน มีบางคนก็เมตตามาก ใจดี ช่วยคนไม่หวังอะไร บางคนก็ขี้เหนียว หนึ่งคำพูดหนึ่งเสียงก็ทนไม่ไหว ให้คนอื่นได้รับผลประโยชน์นิดหน่อยก็ทนไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเชาวน์ปัญญาของเขาต่างกัน ก็คือปัจจัยตอบสนองของเขาไม่เหมือนกัน พวกเราเป็นมนุษย์ บางคนมี IQ สูงถึง 130 150 เขามีความสามารถที่ไร้รูปลักษณ์แข็งแกร่งกว่า อยู่ที่อัตตากับอัตตารับรู้ พวกเราไม่ห่างจากอัตตาและอัตตารับรู้แม้นวินาทีเดียว รวมทั้งกลางคืน ฝันก็คืออัตตาและอัตตารับรู้ฝัน ไม่ใช่อยู่ในสมอง ไม่ใช่อยู่ในร่างกาย ไม่ใช่อยู่ในชื่อ มันอยู่ที่อัตตาและอัตตารับรู้เกิดสภาวะออกมา เหมือนปลั๊กเสียบ เช่น พัดลมมีสายเสียบเข้าปลั๊กไฟ ไฟฟ้าวิ่งเข้าไปที่พัดลม พัดลมจึงหมุนได้ พัดลมก็เสมือนกับร่างกาย แรงกระแสไฟไม่เท่ากัน ดังนั้นสติปัญญาไม่เหมือนกัน พวกเรายังเกลือกกลั้วอยู่ในชื่อและรูปลักษณ์ ไม่รู้ว่าทุกสิ่งมีการขับเคลื่อนดำเนินการอยู่ข้างในความว่าง สัตว์ทุกชนิดล้วนมีเรื่องที่อัตตารับรู้ของมัน มิเช่นนั้นมันก็เคลื่อนไหวไม่เป็น มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ก็มีเรื่องที่อัตตารับรู้ ถ้าไม่มีอัตตารับรู้ ก็ไม่รู้จะเคลื่อนไหวได้อย่างไร จะมีใครบ้างที่รู้ว่าอัตตารับรู้เกิดดำเนินการ ทุกสิ่งทุกเรื่องต้องผ่านอัตตารับรู้ มิเช่นนั้นเธอเคลื่อนไหวไม่ได้ อนันตชาติไม่มีเรื่องใดห่างจากมันได้ บางคนใจดี บางคนใจร้าย ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็เพราะเรื่องของอัตตารับรู้ วันนี้ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก บอกพวกเราว่า พวกเราแสวงธรรม ภายนอกแสวง ภายในต้องรู้ว่ามีไม่มี ภายนอกมีไม่มี รูปลักษณ์เข้ามาภายในก็มีไม่มีแล้ว พวกเราจึงต้องรู้เป้าหมายของพวกเรา ฟ้าดินจักรวาล ทุกธรรมวิถี ทุกรูปลักษณ์ ล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง เรียกว่าแสวงธรรม มีไม่มีก็คือพวกเราต้องบรรลุธรรม ว่างไม่ว่างคือภาวะดั้งเดิม คือญาณตนดั้งเดิม คือหลักธรรมสากล คือหลักธรรมสากลของฟ้าดินสำแดงออกมา ไร้จุดเริ่มต้นไร้จุดสิ้นสุด เป็นแสงสว่างไร้ขอบเขต อายุยาวนานไร้ขอบเขต แต่พวกเราขาดซึ่งไร้ขอบเขต ให้คนนิดหน่อยเธอก็ทนไม่ไหว แค่เสียงนินทาเธอคำหนึ่ง ว่าชื่อเธอนิดหน่อย เธอทนไม่ไหว รับไม่ได้ ซึ่งมันคือมีไม่มี เป็นรูปลักษณ์ปลอม สิ่งที่อัตตารู้ก็มีไม่มี อัตตาตัวฉันก็มีไม่มี ทั้งหมดจำเข้ามาเป็นรูปลักษณ์วัตถุ ให้เธอใช้ ยึดเอาไม่ได้ ถ้าเธอยึดเอาจำเข้ามาแล้ว เอาไม่ออก มันจะเกิดเป็นรูปลักษณ์ผลกรรมตอบสนองของเธอ บันทึกเป็นชะตาชีวิต เป็นกฎแห่งกรรมติดตามเธอไปตลอด นอกเสียจากว่าเธอต้องแก้ไขมัน เธอต้องบำเพ็ญจนมีไม่มีเอาออกไป เธอตั้งจิตศรัทธา ไปโปรดคน ไปปฏิบัติจริง ไปสำนึกคุณ ไปยอมรับผิด ไปเมตตาผู้คน ไปกตัญญูต่อพ่อแม่ ไปทำทุกเรื่องให้สมบูรณ์ วันนี้มาผูกบุญสัมพันธ์แห่งกุศลกับพวกเรา ให้พวกเราเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิต เชาวน์ปัญญาและสภาวะของคนเราล้วนไม่เหมือนกัน มาจากการบำเพ็ญที่ผ่านมาของเขา บางคนรู้จักย้อนมองส่องตน บางคนไม่รู้จักย้อนมองส่องตน บางคนรู้จักบำเพ็ญภายใน บางคนบำเพ็ญไปที่เรื่องราวภายนอก เรื่องภายนอกไม่เกี่ยวข้องกับเธอ เรื่องที่อยู่ในอัตตารับรู้จึงจะน่ากลัว เพราะมันเกี่ยวข้องกับเธอ เธอต้องเข้าใจถึงลักษณะที่แท้จริงของชีวิต ทั้งหมดอยู่ที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง เธอมีอารมณ์อะไร มีสภาพจิตเป็นอย่างไร วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดี จิตใจฉันหนักอึ้ง ในใจฉันคิดอะไรอยู่ ล้วนคืออัตตาคิดเรื่องที่อัตตารับรู้ทั้งนั้น วันนี้หากข้าพเจ้าพูดไม่สมบูรณ์ เสียมารยาทกับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย ข้าพเจ้ายอมรับผิดทั้งปวง และขอแก้ไขทั้งหมดเป็นคนใหม่ สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก